อ่าโอเคครับ สวัสดีครับผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมโอนะวันนี้อยู่ในเกม Minecraft Pokemon นะครับผมก็โอเคกลับมาอีกครั้งนะครับ อันนี้ผมแอบไปลง mod เพิ่มนะครับ ได้คุณไข่ช่วยอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ได้พี่เคนเสนอมานะครับ ก็คือเป็น mod ตู้กาชานะครับ ซึ่งบอกเลยว่ายังไม่ได้ลงตอนนี้นะครับอ่ะแต่ด้วยความที่ว่า เออเดี๋ยวมีคนสงสัยทำไมโปเกมอนทางแถบซ้ายแดงแจ๋ขนาดนี้ คือที่จริงแล้วผมจะ จับ อะไรนะ King Crab นะครับหรือ Crab นั่นแหละ ทีนี้จับไม่ได้ครับน้องเลเวลสูงเกินไปประมาณ สี่สิบ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีคนสงสัยตัวที่ หก มาจากไหนผมคือผมแอบไปลงเหมืองมานิดหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ ตอนแรกเป้าหมายเราคือจะลงเหมืองใช่ไหมขอเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยน คือผมคิดไปได้ว่า เอ๊ะไม่มีบ้านแล้วเราจะเอาของที่เราหามาเนี่ยใส่ไหนไปไหนนะครับ ผมเลยบินไม่ใช่บินขอโทษ คือผมพายเรือเนี่ยผมพายเรือเนี้ย ไปสำรวจนะครับ อันนี้ผมได้ลง mod อะไรเพิ่มนิดหน่อย ก็พอดีคุณไข่ช่วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านแถวนี้นะครับ ผมสามารถ สร้างบ้านแถวนี้ไม่ก็นี่นี่นี่ เดี๋ยวเราจะยึดแถบใดแถบหนึ่งไว้ หรือไม่งั้นก็เดี๋ยวไปหาแถวอื่นนะครับ แต่ตอนนี้บริเวณที่ผมคิดว่าอยากสร้างบ้านนะครับ คือตรงนี้เกาะเขียวตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปสร้างกันนะ อุ้ยคุณไข่เอก <laughs> ดูทางขวาครับ คือเป็นเป็นพิกัดนะครับ แต่ตอนนี้พิกัดโดนบัง เพราะฉะนั้นอาจจะมองไม่ถนัดนะครับผม อ่า แล้วก็ เดี๋ยวคือตอนนี้มันมีถามว่าทำไมต้องลงตู้กาชาใช่ไหมทำทำไมต้องลงมาตู้กาชา คือมันมีสมุนไพรชนิดหนึ่งครับ ที่เราหาได้ยากมาก นั่นก็คือสมุนไพรคืนชีพนะครับสำหรับทำ ที่ อะไรนะที่รักษาโปเกมอนนะครับผม ก็เหมือนที่ตัวแอนิเมชันของโปเกมอนอย่างเช่นคุณจอยใช่ไหม ก็ ปัญหาของยากปัญหาของ craft ยากนะครับผมผมก็เลยถามคุณไคเอกว่ามันมีอะไรไหมที่ช่วยเราได้นะครับ คุณไคเอกก็ บอกว่ามี mod กาชาที่ช่วยสุ่มของได้แต่ไม่ใช่ว่ามันจะออกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็จะมีโอกาสออกแต่ไม่ใช่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันมีน้อยมากๆนะครับผม ผมลองไปเล่นมาก่อนละคือเอาสักสาไม่ใช่สามสิบมันเท่าไหร่วะ ขอคำนวณแป๊บนึงนะครับขอคำนวณโอเค มันจะอยู่ที่ราวๆนะครับ อ่าเจ็ดสิบลูกมีโอกาสออกอย่างน้อยหกครั้งถึงสามหกครั้งถึงเจ็ดครั้งนะครับผม ก็อันนี้ผมไปสุ่มมาจากตัวเลยนะ ลองสุ่มมา แต่ถ้าจะเอาน้อยๆเลยเจ็ดสิบครั้งอ่ะจะโอกาสแค่สาม สามสามครั้งเท่านั้นแหละ ซึ่งมันจะออกมาเป็นบอลบอลเหมือนบอลใครเคยเล่นใน อะไรนะ ไข่ทองคำไหมนั่นแหละมันประมาณนั้นเลยนะครับในงานวัดนะไม่งงบอกถึงอายุเลยทีนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาจุดสร้างบ้านก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสร้างบ้านก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยย้ายของเนาะใน อี พี นี้ นะครับผมแต่บ้านผมอาจจะยังไม่เสร็จนะครับโอ๊ยรถติดเหรอไม่แพ้ติดโอเค เดี๋ยวเรือติดโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะสร้างบ้านอยู่แถวแถวตรงนี้มันมีหลุมอะไม่เอาไม่เอา ไม่สวยไม่สวยไม่สวย skeleton skeleton ไม่เอา นี่นี่นี่ผมโดน King Crab ตัวนี้นี่นี่ ทุบทีทุบทีโปเกมอนผมหายเลยโดยเฉพาะเมียวฮะผมนี่ไปโลดเลยนะครับผม นี่คิงแคปตัวนี้ แบบนี้แหละแต่ว่าเลเวลจะประมาณสี่สิบตัวนี้มันเลเวลเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดนะครับผมตัวนี้เลเวลสามสิบเอ็ดถือว่าน้อยกว่าโอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมวิ่งเปิดแผนที่ก่อนวิ่งเปิดแผนที่ก่อนนะครับผมเดี๋ยววิ่งเปิดแผนที่แป๊บนึง โอ้ยตรงนี้ โอเค โอเคเอ้ย ไฟไฟ ไฟไม่ขยับฮัลโหล โอเคไฟไม่ขยับชักมานะไฟมันยังไม่ขยับไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ๋อบอกอันนี้เป็นน่าจะเป็นอันนี้คุณไข่ไม่ได้บอกผมว่ามีมอสตัดไม้ด้วยโอเค อ่านี่เขาไม่ได้บอกผมมานะเพราะฉะนั้นแล้ว ต้องเอาอะไรทิ้งก่อนเอาหินทิ้งก่อนโอเคคืออันเนี้ยคุณไข่เอกเขาไม่ได้บอกผมนะว่ามีมอสตัดมอสตัดไม้แบบนี้มาไว้นะครับผมเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ นะฮะ โอเคเราโอ้ เดี๋ยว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 เอาอันนี้กลับมาอันนี้กลับมา โอเคเดี๋ยวเอาบล็อกไม้ปุ๊บ สิบสองใช่ไหมแต่เราต้องการอีกนะครับผม ต้องการไม้สีขาวอีก เฮ้ยหนู หนูแสบมาก ไม่ใช่พิกาจูแต่มันก็ได้แหละ โอเคเอาไข่ทิ้งก่อนเอาไข่ทิ้งก่อนนะครับเดี๋ยวเฮ้ย แคป ไม่เอายังไม่เอายังไม่เอาเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนเดี๋ยวสร้างบ้านก่อน นะเดี๋ยวสร้างบ้านก่อนตกใจ อือเราเอาของวางไว้นี่นะครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยว วางไว้แถวนี้ปึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะไปเอาของแถวตรงแถวเกาะก่อนนะครับผมแล้วก็เอามาไว้นี่เนาะส่วนท็อตปักก็ปักไว้นั่นแหละไม่ต้องเอากลับนะครับผม เดี๋ยวเอาเก็บของก่อนอะไรที่เก็บได้เก็บก่อนนะครับผมตอนนี้เก็บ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 โอเค แล้วก็เดี๋ยวเปิดแผนที่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเก็บ แล้วก็ mark ตรงตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้อันเดียวตรงนี้ตรงนี้ อ่ะตรงนี้ดีกว่าตรงนี้เขียนว่าบ้านนะครับผมบ้าน อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมเจอโปเกมอนผมขอท้าสู้หน่อยแล้วกันนะครับแต่ก็อาจจะเราโอเคเมียวนะเอ้ยเมียวฮะนะใบไม้ท้าใบไม้อ้าวเมียวฮะเราโดนโอ้โหเมียวฮะเราเลเวลเขาเลเวลสิบหกเดี๋ยวเขาเปลี่ยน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 เอาโค้ดมาดีกว่าเอาโค้ดโค้ดเลเวลยี่สิบนะฮะต่างห่างกันไม่มากห่างไม่มากจากเลือดเหลือแค่สิบสี่เองเว้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเกือบเอาเอาคืนนะฮะเอาถ้าเอาคืนเรียบร้อยโดนเท่าไหร่ไม่เยอะนะฮะโดนน้อยหนึ่งโอเคเป็นไงโอ้ยเราโดนตบสู้เอาอาฆาตแค้นนะครับผมเอาเอาท่าอาฆาตแค้นดูตีได้เท่าไหร่อืมโดนตบเออหือโดนจะตายแล้วเอ้าเขาฮิวอ่าจ้องเขม็งอ่ะดูสิได้เท่าไหร่เอ้ยเป็น buff หรือ debuff อ่ะล้มเหลวเรียบร้อยโกดไปก่อนเลย เหมือนเดิมอ่าซีซีนาคาดีกว่าซีนาขาขาคาดีกว่าคอไม่ใช่ขาไม่ใช่คอควายซีซีนาขาไม่รู้ <laughs> อ่านชื่อไม่ถูกนะฮะอ่ะดูดซับอ่าดูดซับดูดซับดูสิเป็นไงเออเขาไปช็อตเราก็ใช้ท่าดูดซับเมกาเลสไม่ใช่ไม่ใช่เมกาเลสอ้าวเรียบร้อยตายไม่ใช่ตายน็อกหลับโอเคโอ้โหไม่อยากเอาปลามาเลยเอาอะไรอ่าเอานี้ละกันเป็นไงไหนดูหน่อยสิโอเคแล้วก็เอาครั้งหนึ่งโอ้โหดับโอเคเอาปลามาปลามาสู้บนบกโอ้เอ่อขึ้นน้ำได้ไหมอือหือเรียบร้อยโดนที่เลเวลสิบหกใช่ไหมเมียวฮะโอ้โหเมียวฮะไม่บอกไปอ่ะเออเมียวฮะไปแล้วอ่ะไม่อยากฟังอ่ะโอ้โหดินกระเดี่ยวคอยชิง คอยคิงไม่โอ้โอ้เรียบร้อยคอยคิงไปละไปละหนึ่ง โอเคเรามีบอลอยู่บอลดำหนึ่ง บอลแดงห้านะครับผม อ๋อแล้วก็คือบอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าบอลไม่ติดเนี่ย โปเกมอนซัดเรานะโปเกมอนซัดเราเลยนะบอกไว้ก่อน นะฮะโปเกมอนจะซัดเราเลยทันทีหนึ่งสอง นี่ไงเห็นไหม เห็นไหม มามาฟัดกับเราเลยทันที ได้ไหมได้ไหม โอ้โอ้ โอ้ย เห็นไหมคืออันเนี้ยเป็น mod เสริมที่คุณคาเอะไปลงมาให้นะครับก็เป็น mod ที่เฮ้ยพิกาจู โอ้ผมได้แล้วอุ้ยกวางดูชิบเป่ง โอเคเราก็เอานี้มานะครับแล้วก็ปักท็อต ใช่ไหมโอเค แล้วก็ปักท็อตกันนะตอนนี้เพราะตอนนี้ตรงแถวนี้มันมืดนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็หิวแล้วด้วยอาหารไม่มี เอ๊ะเราก็จะวิ่งปักท็อตแบบเขตบ้าน โอเคครับเดี๋ยว ว่านะอาหารนะสำคัญ เอ้ย โอเคผมได้ไอ้หมูละ อืมตัวอย่าแตก ผมว่าถ้าโดนซอมบี้หรือ creeper ระเบิดหรือโดน skeleton นี่จบนะฮะจบ ไม่ใช่จบอะไรนะจบอนาถแน่นอน โอเคพอผมลง อ่ากราฟิก ไอ้ผมไม่ใช่ลง shader เออผมก็เรียกไม่ไม่ผิดเอ้ยไม่ถูกนะฮะผมลงผมลง shader ทำให้ผมดูแสงลำบากนิดนึงแต่ก็ยังโอเคอยู่ นะฮะแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ โอเค ปักทัดปักทัดปักทัด คือพยายามไม่ให้มันเกิดตรงแถวนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นจุดสร้างบ้านนะครับ เอาผมเดี๋ยวย้ายไป เกาะกลางก่อนโอเคเดี๋ยวมาเจอกันตอนเช้าครับเพราะผมจะไปขนของก่อน นะครับผม ระหว่างนี้ก็จะเก็บของอะไรไว้ในนี้นะฮะ เก็บทุกอย่างไว้ก่อนยกเว้นยังไม่กี่อย่างนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันครับผม อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแต่ใครอาจจะสงสัยว่า เอ่อคืนผมไปโดนตัวอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการกรอกคลิปไปดูนะครับผม อ่าแล้วก็ตามนั้นครับผมก็โดนลุมลำเรียบร้อยนะครับไปไปกี่รอบไม่รู้ จ้างมันนะครับผม โอเคเนื้อซอมบี้เราไม่เอาเนาะเอาของติดของไปแล้วก็เดี๋ยว เตาเผาไปด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้ของเนาะเดี๋ยวอ่าเมียวฮะเมียวฮะเอาเมียวฮะออกมา เมียวฮะเป็นคู่หูเรานะครับผมเพราะฉะนั้น อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินเขาลูกกินข้าวเออแล้วก็เดี๋ยวเอาเมียวฮะมาไว้ ที่ไหล่นะครับผม อ่าอุ้ย อึ๊บอ่าโอเคมีฮะมาคีไหลเรานะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เราเรียกคอยคิงแล้วกัน เดี๋ยวแต่ท่ากระดิ่งกันเดี๋ยวเดี๋ยวนี้แหละ โอเคแล้วกลับมา ต่อไปโกดนะครับโกดเอาโกดมาเพิ่มเลือดนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวปล่อยโกดไปก็ได้ นะแล้วก็เอาตัว ปลามา อืมเรียบร้อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราขนย้ายเข้าของที่เราขนมาเมื่อกี้นี้เอากลับบ้านครับเอากลับบ้านแล้วเดี๋ยวเอาเสาไปปักด้วย นะโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผมเออเต่า เออช่างมันไปเถอะ แต่เต่าอ่ะถ้าให้เราขี่เรือลำบากโอเคไปอุ้ยอุ้ยปลาปลาปลา แล้วก็ปลาตรงนี้ โอเคตามมาไปเลยลูก โอเคโกดมาแล้วโกดมาแล้ว คือที่เอาโปเกมอนออกมานี่นะครับเผื่อน้องจะ up level นะครับผมระหว่างการเดินทางเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เอาเสาปักไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับจะเขียนว่าบ้าน ทาง กลับบ้าน นะครับผมอ่ะโอเค save เดี๋ยวพอเราได้อีกเสาหนึ่งนะครับเราก็จะได้เขียนเราก็จะได้ warp กลับบ้านง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมจะปักไว้ที่เหมืองหนึ่งแล้วก็ ที่บ้านหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวเอาไม้ออกก่อน เนาะ จึ๊บโอเคเดี๋ยวเอาของเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้เราจะใช้ขวานเอาตัดไม้เนาะ นะครับผมตอนนี้ของอย่างอื่นเก็บไว้ก่อนนะฮะ เราได้เมล็ดของต้นโปเกมอนสีชมพูนะครับแต่สีอื่นไม่ได้เลยเออได้สีดำได้สีดำ แม่กำลังจะบอกว่าไม่ได้สีอื่นเลย นะสีแดงไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องไปเอาที่ต้นใหม่ซึ่งมันอยู่แค่ แค่นี้เอง เกาะมันอยู่แค่นี้เองนี่นี่นี่เกาะมันอยู่แค่นี้ นะสีแดงอันนี้ต้นสีแดงนะนี่นี่ต้นสีแดง แดงแดงนะครับเพราะฉะนั้นมองง่ายโอเคเดี๋ยวไม้ไม้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเก็บของต่างๆนะครับเดี๋ยวค่อยเอาไปทำฟาร์มเนาะฟาร์มนี่ผมค่อยมาทำที่หลังนะครับผมโอ้ยเตา เอาเตาออกมาก่อนเนาะ อ่าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค โอเคเดี๋ยวเราตัดไม้ต่อนะครับเพราะเดี๋ยว <laughs> ตัดไม้เสร็จเดี๋ยวเราเคลียร์พื้นที่ต่อนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับผม โอเคครับตอนนี้เราก็ตัดไม้น่าจะพอแล้วนะครับสำหรับการสร้างบ้านเนาะอ๋ออันนี้มี mod แอนิเมชันด้วยนะครับก็เป็นแอนิเมชันใหม่นะครับเพราะว่าแอนิเมชันเก่าไม่สามารถใช้กับ mod ตัวที่เป็นโปเกมอนได้นะครับมันจะเรียกไงดี มันเหมือนแบบว่า มันเข้ากันไม่ได้นะพูดง่ายๆเลย ก็คือเหมือนแบบ ตัวของโปเกตัวของ mod ต่างๆนะครับมันไม่ไม่สามารถไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นต้องเอา mod ใหม่มาเล่นนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเคลียร์พื้นที่ต่อนะครับแล้วก็จะสร้างบ้านเลยเนาะแต่ทีนี้ปัญหาคืออันนี้ขออนุญาตนะเอ้ยปโกะปโกะ ปโกะ เออขอจะปโกะแป๊บนึงอ๋อแล้วอันนี้ผมขออนุญาตพูดนะครับสำหรับคนที่ เล่น Minecraft โปเกมอนนะครับแล้วลง mod อะไรต่างๆเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสิ่งที่ผมขอแนะนำนะครับสำหรับคนที่ โอเค คือคนที่เล่น mod โปเกมอนนะครับถ้าคุณอยากไปสำรวจหรืออะไรก็ตามแนะนำให้เล่นจับ โปเกมอนที่บินได้อย่างโปโกะที่จะพัฒนาเป็นพีเจียสหรือพีเจียนนะครับผมแล้วก็ขอแค่เป็นสัตว์ปีกนะครับมังกรก็ได้นกก็ได้แต่ส่วนใหญ่ขอเป็นนกดีกว่านะเพราะว่านกหาง่ายมังกรนี่แม่งหายากอุ้ย อู้อู้โรนตีโรนตี โอเค ตีไปตีไปไอ้น้องก็ตายน้องตาย เอ่อ อ่ะลำแสงพอลำแสงลูก ขออ้าวโปโกะตาตาย เออโอเคอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งลำแสง เฮ้ยนกอือหือไอ้ตัวนู้นเราก็อยากได้ เอ้าเปลี่ยนตัว โอเคโอเค เอาใช้ท่านี้ ได้ไหม โอเคพอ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 แล้วก็เดี๋ยวจับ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  ฮึบได้ไหม เฮ้ยตัวนี้ด้วยสิบห้าเองนกตัวนี้เราอยากได้ เนี่ยเดี๋ยวดูปกเดี๋ยวดูปกก่อนนะครับผมโอเคปกได้ อ่าโอเคเดี๋ยวเขาจับ อันนี้อีกสักตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อย โอเค หนีบที่ท่านหนีบหนีบได้ไหมโอ้โหตาย กุ้งเราตาย โอเค อันนี้มา โอ๊ตโอ๊ตเราใช้ท่า อ่าจองแข็งไม่ได้อาฆาตเอาคืนถ้าเอาคืนดูตีได้ไหม โอ้เขาตีเราเข้าไหม น่าจะไม่โดนแล้วเราใช้ท่าเอาคืนโอเคใช้ท่าเอาคืนอีกทีนึงเราก็น่าจะได้ เขาน่าจะตีเราไม่ น้องน่าจะตีเราไม่ตายโอเคเรียบร้อย จับครับจับ แนะนำว่าให้จับนกก่อนนะครับสำหรับเป็นโปเกมอนเนาะ เพราะว่า คือถ้าใครลง mod สำหรับขี่โปเกมอนมาก็จะสามารถบินได้นะครับผมแต่ถ้าใครไม่ได้ลง ก็แนะนำให้เล่นแบบปกตินะครับแต่แนะนำว่าให้ลงดีกว่าเพราะว่าเราจะสบายกว่า นะครับเวลาเราบินสำรวจเนาะ เพราะมันมีโบราณสถานที่เราต้องไปนะครับ บางที่เรามันอันตรายเกินไปเราก็ต้องใช้บินเอานะ โอเคตอนนี้ผมได้ไหมได้ไหม โอเคเรียบร้อยผมได้โปเกมอนนกนะครับเลเวล ตอนนี้โกดเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดอ่าเดี๋ยวขอเนี้ยเคลียร์พื้นที่นะครับอาจจะมีการปะทะกับ monster ไปบ้างนะครับผมเพราะฉะนั้นขอประทานอภัยนะ โอเคครับตอนนี้ผมเคลียร์พื้นที่แล้วก็เดี๋ยว เราจะวางไม้ต่อเลยนะครับผมเราจะวางพื้นฐานบ้านอะไรที่เรียบร้อยเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะเริ่มจากตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าขอสักห้าแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยว เบี่ยงตรงนี้นะครับเดี๋ยวก็เบี่ยงตรงนี้หน่อยนะครับผม ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวมาวางไว้ อันนี้เรายังไม่รีบนะครับผม สำหรับการจับโปเกมอนนะเพราะอันนี้ต้องเอาที่อยู่ก่อน อ่ะโอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ้านนะฮะไม่ถือว่าเสร็จเรียกว่าสร้างโครงสร้างได้เรียบร้อยแล้วนะครับก็โอเค เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราค่อย มาทำหลังคาแล้วกันนะครับแต่นอกจากทำหลังคานะครับ เราต้องทำเครื่องอ่าเรียกเครื่องเปลี่ยนโปเกมอนเนาะก็คือแบบ เราต้องเอาโปเกมอนตัวอื่นมาฟาร์มเวลนะครับเพราะไม่งั้น เดี๋ยวไม่มีโปเกมอนใช้นะครับผมเพราะว่าตามที่เห็นนะผมมีแค่หกตัวที่ใช้ได้ตอนนี้นะครับแต่ตัวอื่นยังใช้ไม่ได้เนาะ ก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งหาเครื่องก่อนหาเครื่องก่อนอ่า โอเคเดี๋ยวผมหาอันนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคผมเจอละนี่นะครับ เดี๋ยวต้องใช้เจ้านี่นะครับซึ่งถามว่าทำได้เลยไหมคำตอบคือ ถ้าตาม อี พี อี พี เนี้ยครับสามารถทำได้ครับเพราะเรามีเหล็กเรามีทองแดงและเดี๋ยวอันนี้ต้องเอาหินไปเผาเนาะแต่เอาแต่เนื่องจาก อี พี เนี้ยใช้เวลาคลิปนานละนะครับก็เดี๋ยวไว้ค่อยทำดีกว่าเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับใครจะมาก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับส่วนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันครับผม